ก็สวัสดีครับ รีวิววิธีใช้ด้ามสักนะครับด้ามสัก ชุดด้ามถักสแตนเลสนะครับเป็นสินค้าของผมเองนะครับ มี2หัวนะครับ คือชุดนี้ไม่มี3แล้วทำมาแค่2หัวนะครับ เป็นหัวขนาด4มิล สำหรับเดินเส้นนะครับอันนี้6มิลสำหรับ ลงเงาขนาดกลางนะ ถือว่าขนาดกลางครับเพราะว่า ใส่ได้กับ เข็ม 9 cm คือเป็นเข็มโค้งเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ใส่ให้ดูทีหลังครับ มารีวิววิธีใช้ใช้ยังไง วิธีใช้ใช้ยังไงครับเป็นด้ามต่อครับผมเป็นด้ามต่อ อันนี้เป็นท่อสแตนเลสนะ แล้วก็อันนี้ก็ เป็นสแตนเลสตัน นะครับยาวขนาดไหน ก็ค่อนข้างยาวครับ สำหรับด้ามนี้ก็30เซนนะ30เซนโดยประมาณ ไม่ประมาณละ30เซนเลยแล้วก็ ความยาวของ ตัวต่อทั้งหมดก็ประมาณ เท่าไหร่25เศษ30 25ก็โอ้55เลยนะ ประมาณนี้ ครับมีความยาวแต่ว่า ไม่หนักนะครับไม่หนัก มาดูกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีใช้คือเวลาเราจะใช้ เราต้องมัดเข็มตรงนี้วิธีมัดเข็มผมก็จะทำในคลิปนี้แหละให้ดูครับ วิธีมัดเข็มวิธีใช้คือ เวลาเราจะใช้สักเนี่ยเราก็จะเอา ด้าม2ท่อนมาต่อกันนะครับ ไม่รู้ไม่มีสคริปต์พูด มั่วไป <laughs> ไม่ได้มั่วนะครับเอาตามที่เห็นเลยนะ เนี่ยครับ เวลาเราจะใช้ไม่หลวมนะครับไม่หลวม ในคลิปนี้ก็ จะบอกว่าถ้า ท่านใด หรือเป็นอาจารย์หรือว่า ไม่ใช่อาจารย์ก็ ที่ซื้อด้ามสักไปนะครับถ้ามันหลวม ด้ามสักที่ซื้อกับผมนะครับผมรับประกันให้ถ้าหลวม ส่งมาเลย คือเดี๋ยวผมจะทำให้ ส่งมาซ่อมฟรีครับคือถ้ามันหลวมนะถ้ามันหลวมตรงนี้ แต่ผมว่าโอกาสหลวมน้อยมากครับเพราะว่าตั้งแต่ใช้มา ไม่เคยหลุด <laughs> ก็ต้องดูนะครับอันนี้คือการรับประกันถ้ามันหลวมก็เอามาซ่อมได้ผมซ่อมให้ฟรีครับไม่คิด แค่ค่าส่งไม่คิดตังค์ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีมัดนะครับวิธีใช้ก็คือเรามัดเข็มตรงนี้เสร็จแล้วก็ ต่อกันเข้าไปแล้วก็สักได้เลยครับ ด้ามที่2 ผมก็จะมีวิธี แกะเข็มออกจาก กล่องแล้วก็ ใช้ไฟลนให้ดู ลนเพื่อเอาหัวเข็มออกมาใช้งานกับด้ามสักเป็นยังไงอันนี้เข็มของเครื่องนะครับ โอเคไปดูกัน ว่าทำยังไงมาดูกัน โอเคครับ โอเคนะครับวิธีใช้นะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็นเข็มสำเร็จนะครับที่ผม มีอยู่ แล้วก็มันจะใช้กับเข็มมัดเข็มเป็นเล่มก็ได้นะ นี่เราก็หยิบขึ้นมาครับ หยิบด้ามสักแล้วก็เข็มขึ้นมา เข็มด้ามสักแล้วก็ นี่เลยครับกระดาษเอ้ยไม่ใช่กระดาษเทปใส เทปใสนะครับ เป็นเทปใส หาอุปกรณ์ได้ตาม รอบๆตัวเรานี่แหละ หาได้จากไหนก็เอามาใช้ได้ ไม่รู้ว่ามีใครใช้กับผมหรือเปล่าที่จริงก็มี ท่อหดนะครับที่น่าใช้มากๆแต่ยังไม่ลองยังไม่ได้เอามาลองดูเลย เห็นว่าง่ายมากเลย ก็อะไรที่มันง่ายๆสะดวกแล้วก็ มาตรฐาน แน่นก็โอเคครับเอามาใช้ได้ แบบนี้นะครับ จับเข็ม เข็มลงมาแบบนี้ วางลงแล้วก็ นี่เลยครับตามด้วยเทปใส อาจจะบิด บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ บิดบิดเบี้ยวๆนิดนึงแล้วก็มาจัดเข็มนะครับ ใช้มือจัดให้ตรงแล้วก็ ม้วน เทปใสนะครับ พันเลยครับหลายๆรอบหลายๆรอบ ดึงนิดนึงยืดแน่นๆแล้วก็รัดลงไปครับ ผมว่ายังไงก็ไม่หลุดครับจะเอาอะไรมาแทงให้หลุดแทงคนหลุดก็โอ้ โหดจัดแหละ นี่เลย ผมจะม้วนขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเพราะว่า ถ้าผมตัดตรงนี้เลยได้ไหมได้ครับเวลาเราสักนานๆมีวัสลีนหรือว่าน้ำมันมะกอก มาติดมันก็หลุดแล้ว มาโดน เราก็เนี่ย หมุนเลยนะครับ หมุนยาวขึ้นไปเลย ม้วนขึ้นมาเรื่อยๆครับขึ้นมาเรื่อยๆเกือบถึงโคนนะครับเกือบถึงโคน เกือบถึงโคนครับนี่ ตรงนี้ ม้วนสักรอบสองรอบโอเค แน่นครับงานนี้ไม่มีหลุด ถ้าหลุดก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ตัดเลย ได้มาแล้วครับ เราก็จะได้เข็มมาประมาณนี้ วิธีมัดเข็มง่ายๆนะครับ ในแบบของผมเองนะครับแล้วก็เป็นตัวต่อแบบนี้ ก็เอาไปใช้งานได้เลยแทงได้ โอเคนะครับ แล้วมาดูกันว่า ตัวที่ให้แรงเงาขนาดกลางเนี่ย หรือจะกลางไม่กลางไม่รู้ว่ามาตรฐานมันใหญ่แค่ไหนนะแต่อันนี้ใช้ได้แน่นอนครับ มาดูว่าผมใช้งานยังไง แล้วเอา เนี่ยยี่ห้อจะไม่พูดถึงยี่ห้อนะครับ ตามที่ต้องการใช้เลือกซื้อได้ อันนี้เป็นเข็มโค้งนะ เข็มโค้งที่เขียนว่าอะไรอะ CM นะครับ CM 9 CM มา แกะออกมาแล้วแกะออกจากกล่องมาแล้วนะครับ นี่เลย เอาออกมาแบบนี้ อ้าวเห็นไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูกล้องด้วย โอเค นี่ครับแบบนี้นะ เราต้องการตัวหัวเข็ม เอามาใช้งานสักครับนี่ โดยที่ ใช้เข็มเดี่ยวเข็มเล่มมัดก็ได้นะครับถ้า ขยันถ้าชอบแล้วก็ประหยัดดีด้วย แต่ผมชอบใช้แบบนี้ง่ายดี ซื้อมาเลย เดี๋ยวผมไปปิดพัดลมก่อนแป๊บนึงปิดแอร์ก่อน มันโดนกล้อง มันโดน อะไรอะ มันโดนไฟเพราะว่าผมต้องใช้ นี่ ไฟแช็ก ทำให้ดูนะครับทำให้ดู อันนี้ใส่น้ำแล้วนะครับตรงนี้ใส่น้ำ จับเลย เห็นไหมครับ แล้วก็ไฟลน โอ้ นี่เลย ได้แล้ว แต่งนิดนึง แค่นี้นะครับ ก็ได้มาแล้ว ได้หัวเข็มได้ปลายเข็มมาแล้ว เราจะทำยังไงโอเค ดูกันต่อไปครับ เหมือนเดิมนี่ ขาดไม่ได้ แล้วก็ อันนี้ก็ทิ้งขยะไป วิธีใช้ก็นำมาแปะอย่างนี้เห็นไหมครับ ยังเหลืออีกโอ้ ไม่รู้มันยังเหลืออยู่นะใส่เข็มเพิ่มอีกได้อันนี้ 9 cm นะครับ แสดงว่าใช้ได้เยอะ ปล่อยยาวก็ไม่เป็นไรนะครับ เรานำเข็มมาแล้วเราจะ ลงเงาสำหรับลงเงานะครับอันนี้ ลงเงาได้ ลงเงาได้นะ โอเค เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม นี่กระดาษ กาวมาแปะลงแล้วก็ หมุนเลย ทำตามเลยนะครับทำตามเลย กรรไกรนะครับ ตัด เรียบร้อยนะครับใช้งานได้ แน่นอน ไม่ตรงเราก็จัดระเบียบให้ได้ครับ อันนี้แค่ทำให้ดูเฉยๆนะครับทำให้ดูนี่ ในที่สุดก็เสร็จแล้ว9 นาที 10 นาทีเลยเฮ้ย โอเค ใช้งานได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับที่ทำให้ดูเมื่อกี้ คือ มันจะใช้ได้2หัวนะครับเป็น สำหรับเดินเส้นหัวสำหรับเดินเส้นแล้วก็ลงเงา นะครับคือทำออกมาให้เหมาะกับ งานทัตทูแล้วก็งานยันงานสักยันนะครับ วิธีใช้งานก็นี่เลย สักเสร็จ หัวเข็มทิ้ง นะครับหรือว่า หา ทั้งขยะอันตรายมาเก็บไว้นะครับโอเค แล้วก็วิธีใช้เข็ม วิธีใช้เข็มแบบ ร่วมกับเครื่องนะครับ เอานำมาใช้งานกับ งาน สักมือ ก็มีวิธีทำให้ดูใน คลิปนี้แหละไม่มีอะไรครับโอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ได้บ้างไม่มากก็น้อย <laughs> คือไม่จำเป็นต้องเป็นเข็มผมนะครับ อันนี้ใช้ได้กับ ด้ามสักทั่วไปวิธีมัดเข็มนะครับ โอเคนะครับคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่